วิธีไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ ในวันตรุษจีนนะคะ ประเพณีที่สืบทอดมาอย่างช้านานนะคะ เชื่อว่าในวันตรุษจีนปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นปีกระต่ายทองนะคะ ก็จะไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ เวลาคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตีหนึ่งนะคะ อัญเชิญเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะเข้าบ้านเรานะคะ ให้เราร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ของที่เรามาใช้ในพิธีผลไม้ ห้า อย่างนะคะ มีน้ำชา ห้า ถ้วยนะคะ รอยแดงนะคะ ห้า ถ้วยนะคะ ข้าวสารดิบ หนึ่ง จานเล็กกล้วย หนึ่ง จานนะคะ แล้วจิ๋วทอ หนึ่ง จานนะคะ เจชัยอีก หนึ่ง จานนะคะ มีบะหมี่นะคะ แล้วก็จะมีกระหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็เทียนหนึ่งคู่นะ ก็จะมีกิมเต้าหนึ่งเต้านะคะ หนึ่งแครอทสี่หัว พอไหว้เสร็จก็รีบยกกระถางเข้าบ้านเราเลยนะคะ ให้เงินทองไหลเข้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ปิดประตูบ้านนะคะชอบสาระดีๆแบบนี้นะ ติดตามเพจทานหวานได้สุขภาพดีบายโค้ชนิตยา